สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ มามาอัปเดตนะครับนี่คือศาลาที่ นั่งพักผ่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไว้นั่งพบปะสังสรรค์นะครับ เป็นบ้าน น้องนะครับ ติดเบเกอร์ควบคุมอย่างดีนะครับ ก็มีปลั๊กไว้ใช้งาน สองจุด มีหลอด มีหลอดไฟสามดวง
ไป เดี๋ยวสีมันจะโดน
ก็เลยไปนอนไหนมาไปนอนกับตามาบอก นอนกับยา
นอนกับเพ่น ไปนอนกับลูกไอ้แจ็ค
เขาไปเข้าแกงหมอ แกงนมสด
มันเกิดมาแล้วก็มันก็มาอยู่ที่ไหน แม่ไปแม่มันอ่ะ ไปรับราชการอยู่พวกนี้
เราจะมาอัปเดตนะครับ
อยู่ชลบุรีนะได้ตอนแปดเดือนนะ เออไอ้แจ็คมันก็เป็นคนเลี้ยง
ก็จะเป็นงานฝ้าเพดานนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะย้อนแสงหน่อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างสีก็ลงสีแล้วรอบแรกนะครับอีกรอบหนึ่งครับ ด้านในก็ติดหลอดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลอดติดพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ งานฝ้าเพดานนะครับ รอช่างสีมาเก็บงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับ บ้านหลังนี้จะใช้ปั๊มน้ำสองตัวครับดึงขึ้นแทงแล้วก็เนี่ยดึง ใช้งานครับ นี่คือระบบไฟที่ติดตั้งใหม่นะครับ ใช้สวิตช์ ตั้งเวลา แล้วเราก็มาดูด้านหน้านะครับนี่ครับด้านหน้านี่ก็ติด ฝ้าเพดานใหม่นะครับช่างสีกำลัง ทาสีอยู่ครับ ช่างสีในตำนานนะครับทำกันนาน
ไม่นานครับ ตามสเต็ป
หลังจากที่เจอกันอยู่กวนบุญนะครับปีกว่าแล้วเพิ่งมาเจอกันอีกทีนะครับ
เอ้า ว่างั้น เราไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วนะช่างเดี่ยวนะ
อืม
โอ้โห เสือแป๊บเดียว
นี่ครับ ตั้งใจทา ช่างสีในตำนานนะครับ
ต้องสีในตำนานครับ อุ้ย นี่คือช่างเดี่ยวแล้ว เดี่ยวทำอะไรไม่ค่อยเป็นตำนาน
แตกหลอดนี่ไหมมันใช่ มันหลวมไหม ตู้โหลดมันหลวม
เฮ้ยอากไปเบิดเน่าไปเบิดเลยแม่นบ่เนี่ยเน่าหมดเลยบ่เนี่ย
พอมันไปไปแบบระบบไฟมันมันมันสิมีตู้เย็นเข้ามาเกี่ยวนะ เวลามันเย็นมันก็ตัดแม่นบ่เวลามันความมันความเย็นมันน่ะขึ้น ไอ้ความ อันนั้นมันก็มันเช้าเย็นมันก็ทำงานแม่นบ่ล่ะ มันลดซึ่งช่างช่างบัดนี้ในตู้โหลดมันมันหลวมอะนะ มันเลย spark นะ มันเลยตัด ตัดแล้วมัน มันมากระทบตัวนี้ แอล อี ดี นี่
เออได้จำไว้ด้วย
มันต้องหมุนหมุนหมุนลองไฟแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้องก่อนเก็บ เก็บตู้โหลดก็ต้องเช็คได้
จะได้จำไว้เป็น
หมุนเช็คอีกเทื่อนึงนี่มันเป็นรอบสองรอบผู้ใด สงสัยเขาลืมมั้ง ดึงดึงหางนกกระจอกทิ่มลงมาหน่อย
ไป
นั่นเด้เด้
โอ้ขึ้นไปหมดแล้ว
เข้าไปบ่ในเข้าในบ่ได้ก็ เข้าในบ่ได้ก็อยู่ในปกมันเอานกกระจอกก็ได้ เพิ่งเฮ็ดนี่ได้นี่นะ เออนี่นี่
ที่บอกเรามีหมู
โอ้ อย่าดึงออกกันนะนะ เออยัดเข้าหูนั่นเลยหูนั่นนะนะฮะ อย่าทิ่มลงเด้อยัดเข้าหูหูอันอลูซิงน่ะนะ
ป้าจก
ตัวเทิงก็อย่ามันดอกดึงแต่เอาหางออกนั่นล่ะเออ
ป้าจกเข้าไปเลยแล้วยัน
โอ้ยมันบ่มีดอก ตอนนี้รบกับนกครับช่างมิตรเก่งกล้าเก่งกล้าสามารถมากครับ
โอ้ยลงกระป๋องทีป่ะล่ะ
เอ้ยบ่ลงบ่ลง
อือหือเต็มหัว
ไม่ไม่เลยได้นี่ฮะ เอายัดถุงเข้าไปบัดนี้
อยู่ตรงไหนถูก
ร่อนใต้นั่นเด้นี่นี่นี่เออนั่นล่ะร่อนนั่นล่ะ
แต่ว่า
มันเข้ามันเฮ็ดเข้ามาเฮ็ดบ่ได้หรอบ่บ่ร่อนตัวนี้ ในร่อนมันเลยนะเออร่องมันนะ โอ้ยสอนบ่จื้อบ่จำ
เอาบังนกบ่ได้นี่
บ่ให้นกเข้าไปข้างในไง
โอ้ย
เขามันยิงบ่ได้เขาเขาบ่ยิงทีแรกพูนเข้าใจบ่ ก็เลยได้ใส่ไว้ให้เพิ่น นี่คือช่างมิตรนะครับทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งรบกับนกนะครับ มื้อนี้แล้วเป็นบ่
แล้วครับ
โอ้ยคนบ่แล้วหรืองานแล้ว
แล้ว
แล้วฟ้าบ่
โอ้ยบ่แล้วก็เฮ็ดหยังกินบ่หากินบ่ได้แล้วทำนี่เฮ็ดงาน้ทำนี่บ่ได้
โอ ปอ โต
ฝุ่นเข้าตาครับโอ้
อืม
ตายแล้ว งานแค่ทางเดียวเก็บงานทางเดียวลำบาก
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไหนๆเนาะคันนี้บ่แล้วแล้วเนาะ
โอ้ยผมมีลูกเอ้ยผมมีเมียครับมีแต่ลูก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับทุกขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ